สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ลักษณ์ก็ได้มาพบกับทุกๆท่าน เพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยถามเข้ามานะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับความฝันว่าในความฝันของแต่ละคนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างก็อยากให้อาจารย์ลักษณ์เนี่ยมาตอบ ทีนี้อาจารย์ลักษณ์ก็เลยมาดูคำถามแล้วก็คัดมานะคะ ว่าความฝันของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าแต่ละท่านเนี่ยถามมาอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าเก็บหมาแมวจรจัดมาเลี้ยงนะคะ เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้คุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามานะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา รวมถึงถ้าใครก็ตามที่ตอนนี้กำลังติดต่อประสานงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันเหมือนกับ เป็นสิ่งที่มันหลุดลอยไปแล้วอะ มันก็จะกลับเข้ามาหาเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ อืม ทีนี้มันมีอันหนึ่งนะ ก็คือว่าหรืออยู่ดีๆเนี่ย สัตว์เข้ามาอยู่ในบ้านเรา นะคะ บางทีเราอาจจะฝันว่าอยู่ๆเห็นหมาเห็นแมวเห็นนกอะไรอยู่ๆเข้ามาในบ้านเรานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความฝันที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งความฝันเหล่านี้มักจะมาทำนายเป็นตัวเลขนะคะ ซึ่งตัวเลขที่เป็นเลขประจำของเขาก็จะมีเลขเจ็ดเลขสองแล้วก็เลขห้า บางคนฝันอย่างเงี้ยมันจะได้บริวารใหม่เข้ามาในบ้านด้วยนะคะ อัน อัน อันนี้ อันนี้ก็บอก ก็บอกไปเลย ถือว่าเป็นโอเคค่ะ เป็น เป็นสิ่งที่ดี เป็น เป็นความฝันในเชิงบวก อันนี้ก็เป็นความฝันของทุกท่านนะคะ ที่คัดมาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็เที่ยวหน้านะคะ เราก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ กับอาจารย์ลักษณ์ในเรื่องของ การพยากรณ์เรื่องของความฝันกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ